มีคนถามว่างานโตโยต้ากี่โมงคะ
โตโยต้ากี่โมงอ่าช่วงเย็นค่ะ ห้าโมงครึ่งเดี๋ยวนะเปิดให้แป๊บ
พี่มองหน้าหนูเพราะว่าหนูไม่ได้ไปด้วย
I want you I want you I need you I need you I love you I love you ปั่นจนหัวใจมันสั่น
พี่ก็สภาพพอกัน อยู่กับใครอยู่กับจีจี้
จ้ะ
เป้หายไปไหนอ่ะ พี่เป้หนีไปเชียงรายแล้ว ทุกคน อ๋อได้ถามที่นี่ก็ได้ มีน้องรุ่นสามอยู่ไหม เมื่อกี้นี้เป็น เป็นน้องแพนเค้ก ทุกคน อยากเห็นทรงผม กีฬาสีปะ ไม่ใช่กิฟต์ ไม่ใช่กิฟต์
โอ้ไม่เลย
สงสัยว่าทำไมเราอยู่ห้องเดียวกันและสีไม่เหมือนกัน
ฟิลเตอร์คนละอันค่ะ นายเห็นนายไลฟ์เราก็เลยไลฟ์ด้วยไม่มีอะไรหรอก
ใครเป็น maid อ่ารัตตาเป็น maid น้องนายใครเป็น
นี่พี่แม่
maid ครับ roommate ใช่ไหม
อ๋อ
หนูอ่าน ไม่ไม่รู้เรื่องเอง
พี่ก็นึกว่า maid แบบ maid แม่บ้านหรืออะไรแล้วแบบเอ๊ะเรามีแม่บ้านแยกนี่นะแล้วแม่เราตาเป็น maid นะเอ๊ะ กินข้าวข้าวมื้อแรกของวัน แต่กินนมไปตอนเช้านะก่อนไปฟิตเนสวันนี้ไปฟิตเนสมา
มีคนถามว่างานโตโยต้ากี่โมงคะ
โตโยต้ากี่โมงอ่าช่วงเย็นค่ะ ห้าโมงครึ่งเดี๋ยวนะเปิดให้แป๊บ
พี่มองหน้าหนูเพราะว่าหนูไม่ได้ไปด้วย เขาบอกว่าแนะนำเพลงหน่อยสามเพลงครับ
เออถ้าเมื่อวานพี่ไปวิทยุมาเมโลเก้าเจ็ดจุดห้าเขาให้เลือกเพลงที่อธิบายตัวเองแล้วไหนเลือกไหนเลือกเพลงอะไร
ถ้าตอนนั้นเขาถามหนูหนูก็คงตอบไม่ได้อะ
พี่ตอบ is life ไปตอบสามหกห้าตอบ beginner แล้วก็
อ๋อ
ขอบคุณที่รักกันอย่าทำให้ฟ้าผิดหวังสรุปสรุปนะโตโยต้าแสดงห้าโมงครึ่งค่ะทุกคนสิวขึ้นอ่ามันไม่ใช่สิวขึ้นเราไปบีบมัน
ไม่รู้ เหมือนกันเลย
คือมันขึ้นมาแบบเล็กๆแหละแล้วเราก็แบบไปกดมันนะแล้วมันก็
แต่หนูได้ตัวช่วยจากพี่เชอเพราะว่าพี่เชอให้ที่แต้มสิวหนูมา
ไม่ใช่มันที่ลดรอยแผลเป็นนะลองใช้ดู
ครับ
มีไว้แหละชอบไหมหรือไม่ชอบ พี่ว่าโอเค
ก็หนูว่าถ้ามีตรงเนี้ยก็ก็
โอเค
โอเคแต่เขาบอกว่ามีติดปากไว้ก็ดีจะได้พูดเก่งๆแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดในริมฝีปากก็ยังมีอีก
ดี ไว้มีโอกาสแต่เรามักจะเป็นสิวเวลาใช้สเปรย์หน้ามา ผดขึ้น อยู่แบบ เราควรมาอยู่ใกล้กันไหม
ไม่จะมองกล้องไหนเลย
ห้องห้องไหนก็ได้
ได้ดูเมลอนอะยังดูแล้วชอบ
ใช่งาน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 
อืม
ปวดหัว ไอ้น้องนายบอกไม่ค่อยมีคนดันชีเป็นเพื่อน
เมื่อคืนได้รันแล้ว
บอกว่าซื้อมาเอาโดดมาไม่ค่อยมีคนเล่นเอ้า อร่อย อยากทำ station แยกขยะจริงๆพยายามพยายามแยกสองทางแล้วนะ คนไม่แยกเลย เขาบอกว่ากล้องเราภาพแตกมากน่าจะสัญญาณเลย ไปไหนก็ได้ บายบาย
พี่เชอไปแล้วเราก็ไปมั่ง
เอ้ยแล้วเธอไม่ไลฟ์ต่อของเธอไปละฮะ
เมื่อวานพี่เชอร์ก็คือหนึ่งในคนที่แคปน้องเลย
น้ำใสน่ากลัวไหมนี่ถามน้ำใสน่ากลัวไหม
น่ากลัว
พี่วันนั้นน่ะที่ หนูขึ้นห้องพี่ใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้ววันนั้นพี่เหมือนพี่ง่วงมากเลยอะ
อ๋อ อ๋อวันนั้นทำไมนะวันนั้นทำไมนะเออเออเออ
แล้ว แล้วแล้วพี่น้ำใสอะขึ้นผิดชั้นพี่น้ำใสอยู่ชั้นห้านั่นหนูไอยพี่น้ำใสอยู่อยู่ชั้นหกจริงๆแล้วแต่ว่าพี่น้ำใสขึ้นไปชั้นห้า
เดี๋ยวพี่เจอ ชั้นหก แต่ว่า อืมแล้วก็ไขกุญแจห้องไม่ได้
ใช่แล้วพี่เขาก็โทรมาหาว่าไงทำไมห้องพี่เปิดไม่ได้เนี่ยเออแล้วหนูก็แบบ
ก็คือหนูไปไขห้องพี่หนึ่งคือแบบนั่งอยู่ก็โอ๊ยทำไมห้องพี่มันเปิดแบบเหมือนง่วงนอนอ่ะนายทำไมห้องพี่มันเปิดไม่ได้สักทีเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เสียงโวยวายนะเสียงแบบนิ่งอ่ะเพราะว่าง่วงนอน พี่อะคิดว่า ถ้าเป็นไปได้สมมติว่าคำว่าก้าวมันดีใช่ไหมเป็นก้าวแรกเลยเรื่อยๆอันนี้เราพูดใช่ไหมก้าวต่อไปเราก็พูดเราก็ให้เขาพูดต่อถูกไหม อ่ะสมมติว่าก้าวแรกก็เป็นอะไรก้าวต่อไปก้าวสมมติก้าวแรกเป็นก้าวสองให้เขาพูดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าคำที่ให้เขาพูดน่าจะเป็นคำว่าน้องนายไม่ก็อะไรสักอย่างพี่ก็เลยคิดว่าท่านนายออกมา
ท่านนาย
ก้าวแรกขายลำไยนะคะก้าวต่อไปเรียกผมว่าท่านนาย
ก้าวแน่ไม่เป็นไรถ้าก้าวเข้ามาในใจน้องนายไม่ให้ออกแล้วนะ
หมายถึงว่าคำว่าก้าวไงใช้คำว่าก้าวแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เฟี้ยวดีนะ
ก็ได้นะ แต่ถ้าเขาถ้าเขาตอบกลับหรือไม่ตอบกลับก็ไม่เป็นไรเราก็เล่นของเราไป
ใช่แล้วเรื่องของเราไปแล้วก็บอกว่าทุกคนว่าถ้านายพูดจบแล้วให้ทุกคนขำนะคะพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมถ้านายพูดจบแล้วให้ทุกคนขำแล้วก็ส่งเสียงออกมานะคะผมเอานะคะ เจอพี่จะเสียงจะกึกก้อง
แล้วพี่ดูแถวหนูดิแถวที่เป็นแถวแนะนำตัวสุดท้ายอ่ะคือแบบลำบากใจจริงๆอะอยู่แถวประมาณแถวแรกกับแถวสองไปแล้ว
คือฉันนะพูดหลายรอบแล้วว่าให้เปลี่ยน เอ็ม ซี บ้าง
มันน่าจะเป็นแบบที่ขึ้นยูนิตป่ะพี่มันก็เลย
เออมันก็ได้ทุกคนแหละ
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงเปลี่ยนตอนนี้ด้วย
อ๋อ
คือฉันเหนื่อย standby ตลอดเวลาแบบอ๋อขอลงไปได้ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาหากันเอ้ยไม่ใช่ขอบคุณที่มาดูกันวันนี้นะคะ บ๊ายบาย
มือมือเยอะมาก
โมบายนี่หว่า
อ้าว
ล้างจานอยู่ ให้หาย
โมบาย โมบายมาเข้าไลฟ์ไหม
ไม่พอ
บ๊ายบาย
วันนี้ผมมาไม่มากมา you know I'm on ไม่กลางมันก็พอดี Yes on that molly คุณรู้ผมพอมี และทุกครั้งที่ขึ้นเสียงผมก็แค่อยากบอกคุณ I'm sorry I'm sorry แต่แต่พอจะจากไปจากผมจะได้ไหมผมขอทีผมขอที อยากจะบอกว่าฉันเป็นแฟนที่ไม่ได้เรื่องเลยใส่ใจดูแลเธอสักนิดก็ไม่เคย